ก่อนชมคลิปฝากกดติดตาม และขอหัวใจให้พี่คนละดวงด้วยนะคะ taxi นิสัยดี
เดี๋ยวช่วยจอดรถตรงซอยข้างหน้านี้ด้วยนะคะ ได้เลยครับผม ถึงแล้ว ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับ ผมคิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็พอ
taxi นิสัยแย่
จอดตรงซอยข้างหน้าเลยค่ะ ได้เลยฮะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท ผมขอสองร้อยนะคะ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ทอน แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย เกิดมาเพิ่งเคยเจอ
taxi นิสัยดี
ปวดฉี่เหรอคะพี่ ใช่แล้วครับผม แวะฉี่ก็ได้นะคะพี่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรฮะ ผมเกรงใจลูกค้า ไว้ส่งลูกค้าเสร็จก่อนค่อยแวะฉี่ก็ได้ฮะ ผมทนไหว
taxi นิสัยแย่
เป็นไรอ่ะพี่ ปวดฉี่นะสิ ไม่ไหวแล้วเว้ย แวะฉี่ข้างทางนี่แหละ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ ทำอะไรก็ไม่รู้
taxi นิสัยดี
taxi นิสัยดีมีมารยาทแบบเรา ก่อนจะวิ่งรถรับลูกค้า เราต้องเติมน้ำมันให้เรียบร้อยก่อน นั่นไง ลูกค้ารายแรกของวันนี้ ขอแวะทำหน้าที่ก่อนนะ
taxi นิสัยแย่
อ้าวเฮ้ย น้ำมันหมด เดี๋ยวขอแวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะ อะไรเนี่ยทำไมไม่รู้จักเตรียมพร้อมก็ไม่รู้ เสียเวลาจริงๆเลยเนี่ย คนยิ่งรีบๆอยู่
taxi นิสัยดี
ทางเข้าบ้านลึกหน่อยนะคะพี่ ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่ต้องห่วงฮะ ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง ผมจะไปส่งผู้โดยสารให้ถึงที่
taxi นิสัยแย่
อะไรเนี่ยทำไมบ้านอยู่ซอยลึกขนาดนี้เนี่ย เข้าออกก็ลำบาก งั้นผมขอส่งคุณแค่ตรงนี้เลยละกัน อ้าว แล้วฉันจะกลับยังไงล่ะเนี่ย แถวเนี้ยไม่มีรถวิ่งผ่านเลย เรื่องของคุณสิ
taxi นิสัยดี
ทำไมปวดตดจังเลยเนี่ย ไม่ได้นะ เราจะปล่อยแก๊สพิษใส่ลูกค้าไม่ได้ เราต้องอั้นไว้ ฮึบ
taxi นิสัยแย่
ทำไมปวดตดจังเลยเนี่ย อั้นไม่ไหวแล้ว หืม เหม็นจนขมคอ ทำไมคนขับรถ taxi คนนี้ไม่มีมารยาทเลยอะ
taxi นิสัยดี
ระหว่างขับรถเราต้องไม่คุยโทรศัพท์ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
taxi นิสัยแย่
ตอนเย็นอ่ะจะกินข้าวกับอะไรจะได้ซื้อเข้าไปให้ พี่คะขับรถอยู่อ่ะไม่ควรคุยโทรศัพท์นะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำยังไง โอเคได้เลย ไม่ต้องห่วงหรอกคะผมขับรถมาเป็นยี่สิบปี ไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะพี่ ถ้ากลัวมากก็ลงไปตอนนี้เลย
taxi นิสัยดี
พี่ช่วยขับรถให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าหนูรีบอะต้องไปทำธุระต่อ ผมขับรถเร็วไม่ได้หรอกฮะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
taxi นิสัยแย่
เฮ้ย อะไรเนี่ย ไอ้รถคันหน้าเนี่ย อยู่ดีๆก็มาขับแซง ไม่ได้แล้ว เราต้องแซงมัน อืมเฮ้ยพี่ใจะเย็นขับรถเร็วอะไรขนาดนั้นเนี่ย คนหัวใจจะวาย
taxi นิสัยดี
อ้าว เงินมาแต่ไหนเนี่ย ตั้งหลายพันแน่ ต้องเป็นผู้โดยสารคนเมื่อกี้ลืมไว้แน่เลย ไม่ได้การแล้ว เราต้องรีบไปแจ้งตำรวจ
taxi นิสัยแย่
โอ้โห ผู้โดยสารคนเมื่อกี้ลืมเงินไว้ตั้งหลายพันแน่โหยขอบคุณพระเจ้า ลาภลอยแล้วเรา เดือนนี้มีเงินซื้อข้าวกินแล้วโว้ย